ขอถามเรื่อง ชีวิตหลังเกษียณนี่ คุณคิดว่า เคยรับราชการมาตลอดพอเกษียณปุ๊บนี่ชีวิตจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากน้อยแค่ไหนยังไง
ไม่มีเปลี่ยนแปลง ชีวิตผมเหมือนเดิมทุกประการเพราะตำแหน่งหน้าที่ผมนั้นเป็นตำแหน่งที่ให้แต่พระคุณ ไม่มีพระเดช ไม่เคยมีอำนาจ ที่จะควบคุมดูแลอะไรต่างๆด้วยใช้อำนาจไม่มีมีแต่ให้เกียรติให้ความรู้ให้แนวคิดแก่บุคคลทั่วไปเพราะฉะนั้นจึงไม่มีปัญหา ในฐานะที่ออกไปเป็นข้าราชการบำนาญก็คงจะวางตัวเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิม มีน้ำใจให้กับมิตรทุกคน ทุกคนก็มีน้ำใจให้ผมเพราะว่าผมเคยให้แต่พระคุณกับเขาไม่เคยให้ อำนาจบาตรใหญ่อะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าพี่ๆหรือว่าน้องๆที่ทำงานด้วยกันมาก็จะให้แต่ความรักความเอื้ออาทรต่อกันเหมือนเดิมทุกประการ ผมก็เป็นข้าราชการบำนาญก็มีความสุขในบั้นปลายชีวิตด้วยความ พอเพียงราบรื่นและก็เข้ากับสังคมได้ทุกสังคมครับ